สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาปลูก มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ นี่เป็นไม้เลื้อยไม้ดอก ไม้ประดับไม่ใช่ไม้ดอกนะครับ เป็นไม้ใบนะครับสวยๆนะครับ ที่ พ่อพงษ์ได้มานะครับ นี่ครับใบกำลัง แฉกเลยหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลูแฉกหรือพลูฉีกนะครับ หรือภาษาที่เราเรียกกันแบบสากลหน่อยก็มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกลงกระถางใบใหญ่เลยนะครับ กระถางใบนี้เป็นกระถางเก่าที่รื้อจากบอนสีฮกหลงนะครับ เราเอาฮกหลงออกแล้วนะครับ อันนี้เราจะเอามอนสเตอร่าลงแทนนะครับ เป็นกระถางใบใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับมะพร้าวสับนะครับ แช่น้ำไว้แล้วนะครับ อ่าแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืน อันนี้ก็จะเป็นดินนะครับ ผสมใบมะขามแล้วก็เป็นดินทรายนะครับด้วยแล้วก็มีใบไผ่ด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การปลูกมอนสเตอร่านะครับ พ่อพงจะปลูกแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้พิธีรีตองอะไรปลูกแบบบ้านๆนี่แหละนะครับ ก็จะเอาเนี่ยครับมะพร้าวสับเนี่ยนะครับ ลงไปก่อนนะครับ เอาลองก้น กระถางเอาลงเยอะๆเลยนะครับ ประมาณหนึ่งในสามนะครับ เพราะว่าพืช ตัวนี้นะครับมอนสเตอร่าเนี่ยรากมันจะเดินเยอะมากนะครับ เป็นเป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็น เป็นไม้เลื้อยนะครับ ที่เราปลูกประดับนะครับ นี่ครับ เราเอาลองก้นนี่ครับเห็นไหม นี่คราวนี้เราก็จะเอาดินนี้ใส่นะครับ นี่เป็นดินใบมะขามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดินลงไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ คราวนี้พอเราเอาดินลงไปแล้ว เราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยเออเอามะพร้าวสับเนี่ยลงไปอีกนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เอามะพร้าวสับเนี่ยลงไป นะครับ มะพร้าวสับลงไป มะพร้าวสับลงไป ชั้นหนึ่งเยอะๆเลย นี่ครับ แล้วก็เอาดินเติมลงไปอีกนะครับ ท่านผู้ชม เอาดินเติมไปอีก นี่ครับ เอาดินเติมไปอีกครับ นี่ครับ ดินเติมไปนะครับ คราวนี้เราก็จะเอามอนสเตอร่าลงนะครับ จะเอามอนสเตอร่าลงครับ นี่ นี่นะครับ เคาะออก นี่ ครับนี่ นี่เห็นไหมรากเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่รากเต็มเลยครับนี่ ทีนี้เราก็จะเอาลงนะครับ เอาลงในกระถาง นะครับให้ให้ให้ตัวนี้นะครับอยู่ระดับ ปากกระถางนะครับให้ ให้โคนต้นเนี่ยนะครับอยู่ระดับปากกระถางนะครับ นี่ นะครับนี่ เป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ นี่ ใจ นี่ครับ แล้วเราก็จะเอาเอามะพร้าวสับเนี่ยลงใส่ไปอีกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ เราจะเอามะพร้าวสับ ใส่ลงไปอีก ครับ บนด้านหน้านี่เลย อันนี้เป็นมะพร้าวสับ นะครับใส่ให้เต็มเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ใส่ให้เต็มกระถางแบบนี้เลย นะครับเราก็ใส่เพิ่มมาอีกก็ได้นะครับมะพร้าวสับแค่นี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับหรือว่า พลูฉีก พลูฉีกกับพลูแฉกนะครับ ที่เราเรียกกันแบบไทยๆนะครับ นี่นะครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะเอา อ่าตั้งไว้นะครับตรงมุมเสานี้นะครับเพื่อว่าจะให้มันเลื้อยขึ้นมานี่ครับเอาไว้ประดับด้านบนนะครับที่อยู่บนดาดฟ้าเรานี่นะครับ ในสวนบอนสีบนดาดฟ้านะครับทั้งหมดนี่คือบอนสีบนดาดฟ้านะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่ เป็นบอนสีบนดาดฟ้า สวยๆนะครับที่ บ้านของพ่อพงเองนะครับที่ปลูกไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับให้ชมนะครับ นี่มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศสวนบอนนะครับสวนบอนสีบนดาดฟ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สวยมากครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับบอนสีก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการปลูก มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับหรือพลูฉีกหรือพลูแฉกนะครับของไทยเราที่เรียกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ